สบายดีทุกคนสบายดีมื้อนี้ Khiew Baolao ได้มายืนอยู่ที่ทางเข้าวัดธงธาตุพัฒนารามอยู่ที่บ้านหอมใต้เมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองเนาะอ่าวัด ธงธาตุพัฒนารามก็เป็นวัดหนึ่งที่มีเรื่องราวอันเก่าแก่ที่มีอ่าความเชื่อในด้าน พญานาคนั่นเองเนาะแล้วก็เป็นวัดหนึ่งที่กำลังอยู่ในกระแสปัจจุบันนี้กำลังฮอตกันเลยทีเดียวเนาะ อ่าบรรยากาศของภายในจะเป็นแนวใดเดี๋ยว Khiew Baolao จะพาทุกท่านเข้าไป เบิ่งนำกันเลยเนาะตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณหกโมงแลงแล้วตอนค่ำค่อยแล้วแต่ว่าบรรยากาศทางภายในนี้ก็ยังมีคนหลั่งไหลที่จะเข้ามาสักการะบูชาพระอ่า รูปปั้นพญานาคนั่นเนาะ ทางยาปูเนาะมายาปูยังบ่ขาดสายเนาะเมื่อท่านเข้ามาถ้าหลังจากนั้นแล้วก็จะเจอ หอสิมก่อนหมู่เลยเนาะ หอสิมก่อนหมู่เลยแล้วก็จะเห็นเป็นเดินจอดเดินร้านวัดเพื่อที่เป็นเดินจอดรถเนาะแต่ว่าที่สำคัญก็คือไผที่มาวัดนี้แล้วจะบ่ได้เสียค่าฝากรถเดี๋ยวไปซีได้ขาดเด้อทั้งรถใหญ่แล้วก็ไปทางรถจักรเนาะเพิ่นจะมีการจัดสรรมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกและให้คอยคำแนะนำกันอย่างชัดเจนเลยอ่าเดี๋ยว บ่าวเขียวเนาะจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งแต่ละจุดแต่ละโซนกันดีกว่าเนาะว่าทางในวัดธงธาตุพัฒนารามนี่มีอันใดแด่เนาะ อ่า ส่วนที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นเจดีย์เจดีย์อันนี้ก็คือว่าเจดีย์ธงธาตุนั่นเองเนาะอ่าวัดธงธาตุนี่จะได้ซื้อมาจากหยังก็ได้ซื้อมาจากเจดีย์ตัวนี้เนาะ พระเจดีย์ตัวนี้นี่เอง พระธาตุเนาะ อ่าหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเอื้นว่าเป็นพระธาตุนั่นเองเนาะ เป็นพระธาตุที่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชั้นเนาะ เป็นพระธาตุมีความสูงอยู่ที่หกชั้น อ่าทุกคนมาแล้วก็จะมากราบไหว้สักการะบูชาเพื่อจะมาขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะและมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์แน่เป็นมื้อพักมื้อผ่อนของหลายๆคนก็จะ มาเนาะ นอกจากจะมาสักการะบูชายาปูแล้วทุกคนก็สามารถมา ไหว้ มาบูชา ฝ่ายมาแขนมาขอพรจากพระ ของเพิ่นได้ หากว่ามีคำเว้าคำจาใดที่ข้าพเจ้าเว้าไปผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ
เอ่อมาร่วมกันทำงานกินกินทานเพื่อให้เป็น ทาง
ถือว่าเป็นการถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะที่ ได้ เป็น เฮ็ดให้ประชาชนในบ้านของเพิ่นได้มีอาชีพ อ่าเพิ่มขึ้นเนาะนั่นก็คือการที่จะมาขาย
ขอบคุณขอบใจที่มาซอย
อ่า ของเอาไว้สักการะ
ซอยยอด
มาขายดอกไม้สักการะบูชาเนาะ
จากนาคี เอ่อทั้งพ่อออกแม่ออกอุบาสกอุบาสิกาญาติพี่น้องเขา
นี่เด้
เอาเวลาจากวัดไปที่ไปเถอะ วัดไป
ย่างเข้ามาทางด้านนี้เดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาย่างเข้าไป
เอาวันนี้ก็ถือว่าได้มาแล
ชมทางด้านใน้เนาะ
วก็เลยได้มาโมทนามาจาก
เป็นอะไรนอกจากจะสักการะบูชาแล้ว
ทางเหนือทางใต้ก็ดีมาจากนครหลวง
ก็ยังจะมีขายประเภทพืชผักหมากไม้อยู่ภายในวัดคือเก่าเนาะ
ได้มาร่วมโมทนาวันนี้ก็ขออวยชัยอวยพรเด้อ บุญกุศลสร้างทั้งหลายที่ได้เสริมบารมีเป็นเดชะเป็นตบะเป็นภาระปัจจัยเนาะ ให้เกื้อกูลหนุนส่งให้มีความเจริญผาสุขทุกผู้ทุกคนทุกท่านทุกผู้เนาะ
อ่า ค่อนข้างจะว่ามืดลงแล้วเนาะจะข้างจะวัดแล้วเนาะ
ขออำนาจคุณพระคุณคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณศีลธรรมเนาะอำนาจเจ้าภูมิเจ้าที่รักษาวัดวาศาสนา
จะวัด ค่ำแล้วเนาะเพราะว่า มาฮอดค่ำเนาะ อ่า Khiew Baolao ได้มาฮอดค่ำบรรยากาศก็คืออยากจะค่ำมืดแล้วหลายคนก็ปิดร้านไปแน่แล้วเนาะ
อำนาจปู่ศรีสุทโธศรีสัตตนาคที่มีบารมีกับช่วยปกป้องคุ้มครองอวยใจให้พรในลูกและหลาน
แต่ว่าทุกคนก็ยังหลั่งไหลมาติ๊กๆเนาะ นี่
ที่ได้มาจากใต้จากเหนือก็ดีมาจากทั่วนครหลวงเนาะให้มีความสุขให้ได้เกิดความเจริญ ทุกผู้ทุกคนทุกนามเด้อเอาผู้ใดที่มารอบคำยำแรงก็ดีเนาะได้มาเอาบุญ ได้มาขอพรรอบคำยำแรงหรือว่าก่อนสิเมื่อก็ได้ทำบุญสร้าง สร้างบุญก่อต่อบุญเติมเสริมบารมีทานไว้ในจิตในใจเนาะบุญเป็นสื่อแห่งความสุข อ่าท่านได้เฮ็ดแล้วมีทุกข์ให้เขียวทำไว้เนาะพอบุญนี้เฮ็ดไปแล้วมันมีความสุขจิตสุขใจสุขกายเขาเด้ เออเพิ่นจะว่าบุญนั่นบ่มีไผปันแจกมันแหกบ่ได้คือไม้พากลางพี่น้องเนี่ยเพิ่นว่าเนาะเอ่อบุญผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้เอ่อข้าวผู้ใดกินผู้นั้นก็อิ่มคือกันเนาะได้มาแล้วรอบค่ำก่อนจะเสียสละเวลามาโอ้ยคันบ่มีศรัทธาแท้ๆมาบ่ฮอดได้คันมาแล้วก็ได้ทำบุญเสริมบารมีทานไว้ในจิตในใจหน่อยหลายบ่ได้ว่าห้าพัน สิบพัน สามพัน ก็เป็นบุญติดกายติดใจเฮาเมื่อเนาะเออมาฮอดจอดถึงแล้วก็ได้เฮ็ดบุญเอาไม่ออกเขาบ่ได้สิเมื่อ เอ่อพอเขามาทำบุญแล้วอย่าลืมเอามะกล้วยมะพร้าวเด้ออยู่กลางกมะขามใหญ่เฮาเมื่อนำแน่เออเอาเมื่อนำบัวละสองหวีพุละหวีมะพร้าววันนั้นเนาะ เอ่อพอออกที่มาทำบุญ
อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นทางภายในเนาะ
มาบริจาคสั่งวันวานะเออเมื่อนำเพิ่นเอามาแจกให้เฮา
อ่า นี่ก็คือ
เอาส่งในตะเวนค่อยคำยามแรงวันคืนเบิดไปผ่านไปเพิ่นว่านี่ล่ะ
จะเป็นมะกล้วยเนาะที่เพื่อหลายคนได้เอามาอ่ามากราบไหว้พระ
เออพระอาทิตย์ สิลับฟ้า
อ่ารูปปั้น
อ่าพระจันทร์สิส่องแสงขึ้นมาแสงหน่อยๆแสงมืด
ยาปูแล้วเพิ่นก็จะนำเอามาปะเอาไว้นี่ให้ผู้คนที่
ความแจ้งสิหายไปความมืดก็โผล่มาเพิ่นว่าคันมืดคันมืดขึ้นมาแล้วความมืดก็หายไปความแจ้งก็โผล่มานี่ตัว
มาหั้นสามารถจับเอา เออจับเอา เอ่อไปเป็นของฝากของต้อนเอาเมือได้เนาะ
เออเพิ่นว่ามันจึงเป็นของคู่กันแต่ว่าแยกกันอยู่เด้เออความมืดกับความแจ้งคันมีมืดนะบ่มีแจ้งมันว่าคันมีแจ้งแล้วบ่มีมืดคือกัน
เนาะยับเข้ามาใกล้ๆไมโครโฟนประกาศข่วงเนาะให้ซุมหมู่เจ้ามาทำเอาบุญกุศลที่ว่ามื้อนี้เนาะทำทานมื้อนี้บุญก็ได้มื้อนี้เนาะเป็นหยังจึงว่าการทำทานและเป็นหยังจึงว่าได้บุญเนาะคนเฮานี่มีสองอย่างเนี่ยกับมี
บรรยากาศตอนแลงยังมี อ่า ผู้คนหลั่งไหลที่จะเข้ามาอ่า
บุญก็คือกรรมดีเนาะเฮาเอิ้นว่าสร้างกรรมดี
เข้ามา สักการะบูชา ยาพาปู่อยู่เนาะ
กรรมบ่ดีก็คือบาปอ่าการที่ว่าเฮาสร้างบาปบึดเดียวเฮาก็ได้เนาะเฮาก็คือมีจิตใจ
อ่าสำหรับ
โหดร้ายอ่าอิจฉาบังเบียดโมอันนี้ก็เป็นบาปเบิดนะแต่ว่าบุญนี่
รูปปั้นพญานาคองค์สีเขียวนี่ก็คือองค์ปู่ ศรีสุทโธ
อ่า บุญนี่ก็คือว่าการรักษาศีลสมาธิภาวนาการให้ทานประกอบเข้าในกันมันจะได้เบิดทุกอย่างอ่ามาอีกแล้วศรัทธานางคำ
นาคราชเนาะ แล้วก็ส่วน รูปปั้นองค์พญานาคสี
ตันเนาะ มาไลเดชบ้านนาหลวงเมืองหลวงพระบางแขวงหลวงพระบาง
ทอง ก็คือ องค์ปู่ศรีสัตตนาคราชเนาะ
โมทนาสั่งวัดว่าห้ามนี่หาสิบพันกีบอาสาทุกขอเป็นบุญเป็นกุศลเด้อสมมุ่งเจ้าปรารถนาเจ้ามาได้ไก่เจ้าเดินรถเดินทางด้วยรถไปเหนือไปใต้ก็ขอปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเนาะให้คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณ
อ่า เดี๋ยว แอดมินจะพาย่างลงไปลุ่มเนาะ
ปู่พญานาคนี้นำหักสมรักษาเจ้าไปรอดปลอดภัยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
เพิ่นจะมีขั้นไดเอาไว้ให้ทุกคนลงมาเพื่อจะมาสักการะ
ไปราคามาลงควงเนาะให้เจ้าสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเอามาอีกแล้วศรัทธาใหญ่ใจบุญครอบครัวไม่ออกครอบครัว
บูชาทางด้านลุ่มแล้วก็มาซื้ออาหารปลาเพื่อจะมาปล่อยปลา
เนาะบ้านโพนสว่างโมทนาหา
เอ่ออาหาร มาปล่อยปลาแล้วก็ซื้ออาหารให้
เด้อแม่เด้อให้เจ้า
มาเกื้อปลาเนาะอยู่ทางด้านลุ่มนี่เนาะ
อย่าได้ลาความเจ็บจะได้ความไข่ยามี
แอดมินกำลังย่างลงไป ด้านลุ่ม
ให้เจ้าสุขีมันเสมอมันเพื่อไม่ความเจ็บอย่าได้ความไข่ยามีแม่สิเดินไปหน้ามาหลัง
บรรยากาศตอนแลงๆ
ตีก็บ่หมดบัดบัดถือแล้วจะบัดอันเบิดแล้ว พ่อพ่อแม่เด้อ
ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นจะเป็นบรรยากาศตอนแลงๆเนาะ
เออเจ้าขาย
ตอนค่ายแลง
โอ้อันนี้
ตอนแลงอยู่ที่ริมแควโขงนี่ก็ถือว่าสวยสดงดงามเลยทีเดียวเนาะ จะอยู่ทางท่า อันนี้เอิ้นว่าทางด้านท่า ให้เห็นนี่คือบรรยากาศตอนแลงเนาะ
จงเจริญทานเป็นทานหาทานต่อศาสนา
สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะ หรือว่าเข้ามาเบิ่งคลิป
หอบได้ห้า อ่า
สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ เป็นกดเป็นกำลังใจให้ช่อง Khiew Baolao ในเด้อ
เอามาเรื่อยๆเนาะศรัทธาผู้แต่งทานเนาะขอเชิญชวนออกจากญาติโยมผู้เดียวไหว้ผู้พญานาคมาแล้ว
ปลาที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นปลาที่อ่าทุกคนหั้นเนาะมาซื้อมาปล่อยไว้แล้ว
ขอเชิญชวนทางผาลงตามพี่น้องมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นถามมัดข้อต่อแขนนี้ให้แล้วก็ทางกรรมการเพิ่นก็ถาม วัตถุปัจจัยได้ยทานที่ว่าพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้วแก้วแก้วใจศรัทธาในเท้าสอนเพชรแก้วปัญญาพร้อมด้วยครอบครัวบ้านโคกคำเมืองไทย
บรรยากาศตอนแลงนี่อ่าสวยงามอีหลีเนาะซุมเจ้าอยู่ที่
อ้าว
ท่านี่เนาะอยู่ที่นี่เห็นบ่
วงศาพ่อแม่
ยามมื้อแลง
บ้านโพนเมืองบ้านโพนม่วงเมืองล่องซานแขวงเชียงปูนเนาะโมทนาอีสาวเกียรติสาธุบุญหอดบุญถึงเด้อมาอีกแล้วศรัทธา